คนที่อัลลอฮฺตะอาลาอยากจะให้เขาเป็นคนดี อัลลอฮ์จะไม่ปล่อยให้เขาอยู่อย่างไม่โดนทดสอบ อินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะกอมันนบีบอกแท้จริงเวลาอัลลอฮ์รักกลุ่มชนใดนะ อิบตะลาฮุม อัลลอฮ์จะสอบเขา วันนี้ปัญหาสอบไม่ใช่สอบความจนอย่างเดียวความรวยก็สอบ อิสลามจึงมีคำว่าอัลกอนียุชากิร รวยแล้วชุกุรจนก็อดทน ทั้งหมดไม่มีใครดีกว่าใครนะครับไม่ใช่บอกว่าไอ้นี่รวยอัลลอฮ์รักไอ้นี่จนอัลลอฮ์เกลียดเปล่า ทั้งจนทั้งรวยอัลลอฮ์สอบด้วยฮิกมะห์ด้วยความรอบรู้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป้าหมายอย่างเดียวในการสอบเพื่ออะไรไปเนาะหวังว่าบ่าวของอัลลอฮ์จะกลับสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาเราโดนสอบจึงไม่แปลกเราบอกว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนคำพูดอันนี้นะครับพี่น้องมันเป็นการสยบว่าเราเป็นของอัลลอฮ์ และสุดท้ายเราต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ สมบัติไม่มีใครไม่รักลูกหลานไม่มีใครไม่รักหน้าที่การงานสมบัติเรือทั้งหมด ของเราไม่มีอะไรที่เราไม่รัก แต่วันหนึ่งเวลาอัลลอฮ์เอาคืนทำไมมุสลิมเราต้องกล่าวว่าอินนาลิลลาห์เป็นการเตือนตัวเองด้วยว่าทั้งหมดเมื่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์จะเอาคืนเมื่อไรก็ได้ และเมื่อใดอัลลอฮ์เอาคืนได้อัลลอฮ์จะให้กลับอีกเมื่อไรก็ได้เช่นกัน มุสลิมจึงต้องเข้าใจชีวิตในดุนยาคือบททดสอบ เป้าหมายคือต้องการให้เจ้ากลับสู่อัลลอฮ์ คนดีเวลาโดนบาลานั่นคือบททดสอบถ้าสอบบัตรได้อัลลอฮ์จะเพิ่มดารจาความสูงส่งในสวรรค์อีก แต่ถ้าคนชั่วเวลาโดนบาลา มันเป็นจุดสำนึกว่าท่านอยู่ชีวิตต้องเตาบัตแล้ว ท่านอยู่อย่างนี้ไม่ได้ถ้าไม่สำนึกอัลลอฮ์เอากลับหมดเลย